มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อพัฒนาท้องถิ่น เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เติบโตแค่มหาวิทยาลัยมันเติบโตไปทั้งผู้คนท้องถิ่นแล้วก็มหาวิทยาลัย เนื่องจากโอท็อปของตำบลดอนศิลาบ้านจงเจริญนะคะมีการคิดแล้วก็พัฒนาเพื่อที่จะพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์แล้วก็รูปแบบของสีย้อมธรรมชาติก็เลยเข้ามาขอความช่วยเหลือกับคูปองวิทยาศาสตร์ก็คือคูปองวิทย์ตัวนี้จะช่วยในการพัฒนาชุมชนพัฒนากลุ่มโอท็อปเพื่อให้มีพัฒนาการทางด้าน Product แล้วก็สินค้ารูปแบบใหม่ๆออกมาทางทีมงานของอาจารย์นะคะก็เลยได้เข้ามาช่วยเหลือทางกลุ่มเพื่อที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็ปัญหาจริงๆเนี่ยคือแต่ก่อนใช้เป็นสีเคมีแล้วทุกๆที่หรือในทุกๆกลุ่มที่อยู่ในพื้นที่เชียงรายนะคะเขาใช้สีเคมีซะส่วนใหญ่ถ้าเกิดมีการพัฒนาเรื่องสีย้อมธรรมชาติเนี้ยค่ะมันก็จะช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือว่าเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ก็เลยเป็นที่มาของโครงการนี้สิ่งแรกที่เราเข้ามาก็คือเข้ามาช่วยในการพัฒนารูปแบบเฉดสีของด้ายปักที่เกิดจากเฉดสีธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นด้ายปักฝ้ายที่จะใช้ในการทอหรือนำมาปักต่อหรือแม้แต่ผ้าที่จะย้อมอันนี้อย่างที่หนึ่งอย่างที่สองคือลวดลายปักลวดลายปักในพื้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะยังเป็นลวดลายปักที่มีลักษณะคล้ายกันหรือเหมือนกันทางพี่แต๋วก็เลยอยากพัฒนาลวดลายปักที่เป็นเกี่ยวกับวิถีชีวิตชุมชนหรือว่าวิถีชีวิตในพื้นที่จังหวัดเชียงรายที่เป็นลายเอกลักษณ์เฉพาะกลุ่มเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดเป็นงานที่จะพัฒนารูปแบบลวดลายที่จะเป็นลายเฉพาะหรือเอกลักษณ์ของทางกลุ่มพอเราได้ลวดลายอะค่ะเราก็คิดต่อยอดไปจนถึงการนำลายปักมาพัฒนาเป็น product หรือสินค้าไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายหรือของตกแต่งบ้านที่เป็นเฉพาะของทางกลุ่มเลยแล้วทางกลุ่มสามารถผลิตและจำหน่ายในอนาคตได้ผลที่ได้จริงๆทางอาจารย์คาดหวังว่าอยากจะให้ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นในกลุ่มหรือในชุมชนหรือในโอท็อปเนี้ยค่ะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นมูลค่าทั้งทางเส้นด้ายที่สามารถขายได้ด้วยหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่จากเดิมอาจจะขายได้ในราคาที่ทางกลุ่มกำหนดไว้อาจจะเพิ่มมูลค่าด้วยความที่เป็นสีธรรมชาติไม่ได้มีเคมีแล้วก็รูปแบบของผลิตภัณฑ์อยากให้ผลิตภัณฑ์นั้นเป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มโดยเฉพาะไม่เหมือนกลุ่มอื่นเพราะว่าอย่างน้อยเราก็จะได้ไม่ต้องแย่งกลุ่มตลาดหรือกลุ่มเป้าหมายเดียวกันมันก็จะเกิดรายได้ในชุมชนเพิ่มขึ้นอันนี้คือผลที่ทางอาจารย์คาดหวังไว้ซึ่งก็ก็คิดว่าคงจะเกิดขึ้นไม่มากก็น้อยอันนี้อาจจะเป็นกลุ่มเริ่มต้นที่เราได้ทำนะคะแต่ถ้าในอนาคตกลุ่มโอท็อปต่างๆที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายอยากให้เราช่วยเหลือหรือพัฒนาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือแล้วก็พัฒนาชุมชนเพื่ออย่างน้อยชุมชนเราเนี่ยจะได้เติบโตไปด้วยกันมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อพัฒนาท้องถิ่นเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เติบโตแค่มหาวิทยาลัยมันเติบโตไปทั้งผู้คนท้องถิ่นแล้วก็มหาวิทยาลัย
ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนกลุ่มแล้วก็ตอบโจทย์ในสิ่งที่เป็นจุดอ่อนของกลุ่มค่ะดีใจมากๆที่เราจะได้พัฒนาเส้นใยพัฒนาสีของด้ายปักที่มาจากสีธรรมชาติค่ะแล้วก็คิดว่าน่าจะสามารถพัฒนาทั้งรูปแบบผลิตภัณฑ์แล้วก็ยกระดับคุณภาพของสินค้าให้เป็นที่ต้องการของตลาดแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นสินค้าที่มาจากออร์แกนิกค่ะขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏมากๆค่ะ